พาส่องบุฟเฟ่ Copper กลับมาเปิดใหม่แล้วค่ะ มีเมนูใหม่กว่า 30 กว่าเมนูเลย เริ่มเปิดให้จองคิวได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 10 โมงนะคะ บรรยากาศใหม่แบบคือ luxu ฝุดๆ อันตอนนี้จองได้ประมาณ 400 กว่าคนต่อรอบค่ะ ส่วนวิธีการสั่งก็เหมือนเดิมนะคะต้องเดินไปสั่งที่จุดสั่งอาหาร หรือบางโซนก็หยิบกลับมาได้เลยข้าวซอย lobster ข้าวซอยน้ำเข้มข้นเส้นสุกกำลังดีถ้ากินพร้อมกับ lobster ตัวอ้วนๆอันเนี้ยฟินมาก ตัวซี่โครงนุ่มแล้วก็หอมกลิ่นลมควันสุดๆ เข้าไปอ่ะมันกลิ่นมันจะตลบอบอวนอยู่ในปากใบพายอันนี้ก็คือห้ามพลาดเหมือนกันลมควันมาหอมๆบนพาสต้าเพียบวันนี้กินคือกินแทบไม่หมดเลยค่ะ เมนูที่กินจะไม่พลาดคือคาโบนาร่าแต่อีกเมนูของโซนพาสต้าที่อยากแนะนำทุกคนคือ Angel Hair ครีมซอสเห็ดทัฟเฟิลมาโซนอาหารไทยกันบ้างดีกว่า ไทยคอหมูย่างอันนี้ก็เพิ่มมาใหม่นะหมึกดองซีอิ๊วต่อด้วยโซนแบบ healthy healthy อย่างสลัด นี่ก็แทบไม่ได้กินเลยค่ะ ญี่ปุ่นก็มีพอนิดหน่อย ดูขั้นตอนการใส่น้ำของที่ Copper กัน แก้วที่อยู่บนโต๊ะมา